การ เปลี่ยนใส่เสื้อกันเนาะเพื่อเตรียมความพร้อม ดูเตรียมความพร้อมกันใหญ่เลยนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่หน้าของการถ่ายทอดสดนะครับ นะเดี๋ยวเราก็ให้ทุกคนนะครับวอร์มเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะนักกีฬาของเราทุกคนอยู่กลางสนามกันครบเรียบร้อยทุกๆคนแล้วนะครับ
และก็คือหล่อด้วย
คือต้องคัดจากฝั่งละ40กว่าคนหล่อทุกคนเก่งทุกคน อันนี้เราเอาแบบ
แล้วก็ครีมกว่านั้นอีกคัดกันอีก
ประเภท D1 ประเภทหนึ่ง
นี่คือประเภทหนึ่งเลย
ครับ ไม่กรี๊ดให้รู้ไป
อ้าวมาขอคนแรกก่อนเลยได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ครับ
เริ่มจากสีอะไรก่อน
ฝั่งไหนยิงก่อนดี
สีชมพูก่อนไหมคะ
เอ๊ะ
คุณอยากจะเกี่ยว
เข้าข้างสีชมพู ในเกมเขามีโอกาสยิงจุดโทษไปแล้วครั้งหนึ่ง
เธอป่วย มาฉันจะให้กำลังใจ นี่กำลังใจนี้เนี่ยนิวฝากมานะเธอรู้สึกดีไหมดีใจไหม
นิวไม่อยู่แต่ได้ใจก็โอเคแล้วครับ
โอเคนะคะ รู้เรื่องรู้เรื่องเอาล่ะ
เอาละครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับคนที่ หนีแพทย์มาเล่นในวันนี้นะครับ
โป๊เก็บแรงมาตลอดเพื่อนลูกนี้ดิฉันบอกได้เลย
ในระหว่างเกมโป๊ปยิงชนคานเขาต้องใช้เท้าข้างซ้ายที่ไม่ถนัดยิง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ โอ้โห ยิงจุดโทษในเกมชนคาน ยิงจุดโทษตรงนี้ชนเสา
ยิงไม่ได้
จอห์นนี่ผู้จัดการทีมเดินมาเลยส่งเพชรฆาตมาเลย เกรทวรินทร์
เดี๋ยวก่อน เกร ก่อนลูกที่จะเกิดขึ้นเธอมีอะไรจะกล่าวสักเล็กน้อย
ตอนแรกตื่นเต้นมากครับแต่พอเห็นโป๊ปยิงชนเสาแล้วผมคลายไปเยอะเลยฮะ
ก็ไม่น่าติดกันถึงขนาดนั้น
กล้องจับไปที่ปากประตูทีมสีชมพูหน่อยครับ เอ้ยอย่างนี้มันก็เกินไปนิดนึงนะ
อย่าให้เห็นว่ายิงชนเสาด้วยเดี๋ยวนายประตูขอคนเดียวได้ไหมโอเค
ไม่เมื่อสักครู่เกสโอ้โหแมนๆเลยนะบอกไม่เป็นไรอีก
แมนเกิน
แมนเกินหรือเปล่าให้ยืนสองคนเลย
ความมั่นใจเต็มร้อย เกรซทำไป2ประตูแล้วนะคะถ้าเกรซได้อีก1ประตู วันนี้ เกรซจะหล่อมาก และเกรซคะ
นี่ดู
ขอเปลี่ยนคาถาด้วย
สีชมพู ทีมสีเขียวกะฆ่าให้ตาย ผู้จัดการทีมจอห์นนี่ส่งบอยปกรณ์คนที่สอง
ประกาศ เธอจะกล้ากล่าวอะไรอย่างมั่นใจไหมเดี๋ยวตะกี้อเล็กพลาดมาแล้วนะ
ปีที่แล้วยังหลอนอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวขอความมั่นใจแฟนคลับด้วย
ปีนี้ก็ยังหลอนอยู่เหมือนเดิม
โอ๊ยตายแล้วคุณพระช่วยสวดมนต์กันแล้วกันพวกเธอ บอยปกรณ์
มาแล้วครับ บอยปกรณ์
โอ้ทำทุกอย่างทำทุกอย่างนอกจากเตะเข้าหรือเปล่า ตั้งสติอย่างเต็มที่ค่ะบอย
โอ้ยถอยไป5 ก้าวครึ่งวิ่งเข้ามาบอยยิง นี่แสดงว่า คนยิงเข้า ทำอะไรได้ทุกอย่าง คนที่3ของสีชมพู เจมส์มา
โอ้โห ไหน ใจแค่ไหนกับลูกนี้
มั่นใจไม่รู้ครับแต่ว่ารู้ว่ามีเป้าหมายเดียวครับยิงด้วยใจเพื่อทีมและก็เพื่อพวกคุณครับผม
ผ่านไป2คนนะครับสีเขียวนำ2-0
ค่ะ
สีชมพูคนที่3เจมส์มายิงไม่เข้าให้รู้ไหม
เธอต้องทำได้เจ๊
เจมส์มา ยิง 1-2
สีเขียวมาชุดใหญ่ ขึ้นมา
พี่โดหลังจากผ่านไป2คนเนี่ยนะผมพยายามสังเกตสีหน้าผู้จัดการทีมของฝั่ง
ยังไงบ้าง
สู้ตายไป เอาละครับเหลือ3คนสุดท้ายนะครับ คนที่5ของสีชมพูมาริโอ จะช่วยล้างอาถรรพ์ให้ผู้จัดการทีมคุณอามได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
ถูกปีแพ้มาตลอดนะ มาริโอวิ่งเข้ายิง มาริโอ มาร์คบรรจงบอลไปตั้ง ผูกเชือกรองเท้า
เดี๋ยว
ลดความกดดันเล็กน้อย
ซึ่งเชือกก็คือดีอยู่แล้วนะแต่ก็แกะผูกใหม่
ไม่เป็นสงครามจิตวิทยา
อ๋ออย่างไร
ทำให้ผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามคุณป๊อกเริ่มลังเล
โอ้โห
ว่ามาร์กจะยิงเข้ามุมไหน
อ๋ออย่างไร
แล้วมาร์กก็ขยับลุกขึ้นมา มาร์กจ้องที่ลูกบอล
แล้ว
มาร์กแคบวิ่งเข้ายิง